สวัสดีครับ วันนี้ผมมี cooler จากยี่ห้อ Yeti นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ยี่สิบสี่ Hard นะครับขนาดกำลังพอดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับเหมาะสำหรับไปปิกนิกหรือว่าไปตั้งแคมป์นะครับ ประมาณ สองถึงสาม วันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันตัว ยี่สิบสี่ Hard ตัวนี้กันนะครับ ตัวที่ผมหยิบมารีวิวตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีแทนนะครับ สีที่ยอดนิยมนะครับผม ตัว ยี่สิบสี่ Hard เนี่ยมันจะเป็นลักษณะทรงแนวตั้งนะครับ ความสูงของเขาเนี่ยโดยประมาณนะครับ โดยประมาณตัวนี้อยู่ประมาณ สี่สิบห้า เซนนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างอยู่ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม เซนนะครับ ความลึกนะครับ ความลึกอยู่ประมาณ สามสิบหก เซนนะครับ ขนาดไซส์กำลังพอดีนะครับ ยกคนเดียวได้นะครับ ตัว ยี่สิบสี่ Hard ตัวนี้นะครับ เขาจะทำเป็นสายลักษณะคล้ายๆเหมือนสายโพลีเอสเตอร์นะครับ เหนียวนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ด้ามจับตัวนี้ลักษณะจะออกเป็นกึ่งยางกึ่งพลาสติกไม่ไม่ลื่นนะครับ ค่อนข้างที่จะจับถนัดมือนะครับ ปรับเลื่อนได้นะครับ ตัวนี้มีความเหนียวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราใส่รถเนี่ยมันมีข้อดีที่เขาใช้แบบนี้นะครับ มีข้อดีก็คือมันให้ตัวได้นะครับ เราจะเอาไว้ข้างหลังก็ได้ เอาไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับ มันให้ตัวนะครับ มันไม่เหมือนที่มันเป็น ตัวโครงอลูมิเนียมนะครับ ตัวดีไซน์ของเขานะครับ ก็จะดีไซน์เรียบๆนะครับ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ของยี่ห้อ Yeti นะครับด้านบนนะครับก็จะมีตาสัญลักษณ์นูนๆของยี่ห้อ Yeti อยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นผิวผิวด้านนิดนึงนะครับผมตัว ยี่สิบสี่ Hard ตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบล็อกลักษณะแบบนี้นะครับ ดันออกขึ้นมานะครับ ดึงออกลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะปิดเกลียวล็อกนะครับ เปิด เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ มีซีลนะครับ ตัวนี้ซีลกันน้ำออกเรียบร้อยนะครับผมถังค่อนข้างที่จะลึกนะครับ ตัวนี้สามารถใส่กระป๋อง เบียร์ขนาด สิบสอง ออนเนี่ยได้ถึง สิบแปด กระป๋องนะครับ หรือว่าเราจะใส่ขวดน้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยได้สบายๆ บางคนอยากแช่ไวน์ตัวนี้สามารถแช่ได้นะครับ ตัวนี้สามารถแช่ไวน์ได้เลยนะครับ ขนาดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็สามารถใส่ได้เป็นแนวตั้งนะครับ ประมาณ หก ขวดได้เลยนะครับผม นะครับ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบานพับกันด้านหลังนะครับ บานพับนะครับ บานพับค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผม นะครับ นะครับ บานพับใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัว ยี่สิบสี่ Hard ตัวนี้มันจะไม่มีรูระบายน้ำออกด้านข้างนะครับ มันจะไม่มีนะครับ นะครับ ขนาดกำลังพอดีนะครับ น้ำหนักของเขาเนี่ย ไม่มากไม่น้อยไปนะครับ อยู่ประมาณ ห้าจุดแปด กิโลนะครับ วันนี้ที่ผมเอาสีมาให้ดูเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีแทนนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะครับสองสีนี้ก็ ยอดนิยมเหมือนเหมือนกันนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศอย่างไรแล้ว ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ